ตอนนี้เขาอยู่ค่ายมวยดีไข่มวยดังเด้เธอหูบอตอนนี้เนี่ยเขามาขออาศัยอยู่นะเพื่อนป้าด หอพักไข่มวยแหม
หยัง
ห้องน้ำจะได้มามาติดดีแต่ค่ะ
ลูกน้องเพิ่นหลายมาสูบตะเคียมันก็ได้เต็มเนาะคะ ไม่เป็นจะได้เกาะ ป้าดว่าไม่เป็นเจ้าหัวหน้าวงกูหัวหน้าวงอื่นก็เปลี่ยนพื้นกันตัว
มันเป็นเทรนมันเป็นเทรน
เอา มันเป็นเที่ยงตัวลูกหลา
พี่แม่
ตกมาปีนี้สองพันสิบห้าแล้ว ถ้าเราเป็นมันมันเซยมันมันนอก
สวงบ่คะ
สวงบ้าน
สวงบ่
แฮปปี้ค่ะ
แต่ว่าเงินอันเดียวเลยนะ
อันไหน
หูว่าจะของสีมัดแต่งหญิงเป็นยังคือประกวดหนวดแต่กูทำ เมื่อคุณหมอเป็นตัวอย่างได้เป็นอย่างป้าดสุดนี่นี่เจนุกไซบ่ได้เลยนะคะคุณหมอ สอนลูกตัดมาจากมาโดนปะไดกระไซบ่ได้ พอวันแล้วผู้ใหญ่ พวกคุณหมอมาปาดคือผู้งามนะครับ
มากว่าล่ะ
มา
เอา
มาจีบกันจนสุดผู้ยิ่งจะไหนเนาะค่ะ เอาเอื้อย
จ้าเธอครับ
ใส่ละบัตรของไข่มวยเป็นยุใส่ละพอดีตอนรับพระบาทเอื้อย
โอ้ยมาต้องขึ้นงานดอกลามองนี้เอยจัดแจ้งไว้เบิดแล้วห้างบ้า เวียดหนู
พอจะท่าหาผู้เบาไข่มวย
เวียดหนู
มันเป็นเสียงผู้ใดได้เลย โอ้ย โอ้ยหาไว้ไว้คนสิรับสินอนเลยฮะ
โอ้ย อีห่านี่ก็ได้เนาะ
โอ้ยสามคนนี่เป็นผู้ใดเนาะซื้อออลาซ่อนเนี่ยเนาะครับ โอ้ยมาผู้งามคือกันตลอดที่เนี่ย
ก็ลองเมืองแต่แม่ใส่สุดเดียวกันอีกตั้งห้าก
โอ้
ไอ อันอยากจำออลซ่อนใดก็ลองเอาดังมาตรงปากมึงเถอะแม่ กินเหล้าขาวมาสิตำดังเย็นๆดอกดอกจ้า
ก็จะเป็นผู้นี้ตัวเนาะ
ซัมเบดีตัวไอเบาพี่ชายเวสนุ
เอามือขึ้นขึ้นสูงๆสักวัน
จะเห็นแห้งน้ำพื้นปูนได้มือดิ
ขึ้นสูงๆก็โอ้ยดาบจะจะมางามแต่เดี๋ยวนี้
ผู้ชายเดาหนู
เขาทีบ โอ้ย
ก็อยู่นำกันต่อมาบัดส่วนกูเพิ่งหัวใจ
ก็อยากได้อยู่ได้พี่
อืม
สุดสีไหนดีนะ
กระเบื้องจะแม่
สีแดงดีบอ
<laughs>
แดงก็ขาวมันเข้ากันได้พี่
จะไปบอ
แมน
ใส่พีมาดูแลน้องหนูนะคะ
มาได้มาดูแลเราได้เป็นพี่เนี่ย
อี
โอ้ย พี่หนูเขินเลยนี่
เพื่อได้ดิ
พี่โอ้ย ผู้ชายขึ้นไหนก็กูบัดนี้ พี่ซื้ออย่างจ้า ซื้ออย่างจ้า
ซื้อป๋องครับ
ป๋องใหญ่บ่นี่
ปองกสิบ่หาหกหาเจ็ดอยู่บ่ค่ะ
ขอเบิ้งนิ้วเบิ้งดู
ห้าสิบห้าครับ
จบปะ
จบ คนนี้เด้
หมาคอ
หมอค่ะ
โอ้ย คุณหมอ
อ่า
เอ้ย เอือยเขาเป็นน้องเขา
อ๋อ
อายตัวเนาะ
ไอ
มึงจะถาหาพ่อมึงสิไปเลย
สูบอกผู้ใหญ่บ้านที่แรกหึงหึงกูได้นี่ หึงเขาเนี่ยเนี่ยถ้าจังซีน่ะเขากลับไปอยู่น้ำกันไปอยู่ห้องกับอายเนาะจ้า
เอาสิจะ
ได้ยินบ่น้อยน้องบ่สำบายเด้อพี่ อยากเห็นหน้าอายอีหลี มาคำมองนี้ให้แน่
มือนี่บ่ทางานนี่ลูกพ่อน้ำกันได้เด้อแม่เด้อ
บ่ฮู้เป็นอย่างนะไอ้ห่างโดนโดนเจ็บนี่เจ็บโดนโดนแล้วเด้อคุณพี่บ่สวงบ่เศร้ากินข้าวบ่แซ่บอีหลีเจ็บข้างอีหลีมาคำมองนี้ให้แน่ เมื่อนี้โอดบ่ได้เป่ามาเด้อพี่เพื่อเศร้าเมียสีอันพี่ไปคำมองใดผู้อื่นคำบ่ดีพี่คำจะถึงใจเจ็บคักบ่ไหวมาคำที่ให้แน่พี่ ให้อายคำตอนนี้เขาอยู่ค่ายมวยดีใครมวยดังเด้เธอหูบอตอนนี้เนี่ยเขามาขออาศัยอยู่นะเพื่อนป้าด หอผักไข่มวยแหม
หยัง
ของน้ำจะได้มามาติดดีแต่ค่ะ
ลูกน้องเพิ่นหลายมาสูบมาเคลียร์มันก็ได้เต็มเนาะคะ ไม่เป็นจะไดเกาะ ปาดว่าไม่เป็นเจ้าหัวหน้าวงกูหัวหน้าวงอื่นก็เปลี่ยนขึ้นกันตัวนี้
มันเป็นเทนมันเป็นเทน
เอา มันเป็นเที่ยงตัวลูกหลา
พี่แม่
ตกมาปีนี้สองพันสิบห้าแล้ว ถ้าเราเป็นมันมันเซยมันมันมันนอก
สวงบ่คะ
สวงบ้านถาม
สวงบ่
แฮปปี้ค่ะ